สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอ๋อมสกาวใจฟาดแรงเรื่องของแพงมัวแต่หาแพะโทษประชาชนเคลื่อนไหวโพสต์ผ่านไอจีแต่ละครั้งสะเทือนกันไปตามๆกันล่าสุดดาราสาวอ๋อมสกาวใจจัดหนักโพสต์ฟาดรัฐบาลเรื่องของแพงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลประเด็นเรื่องราคาสินค้าอาหารและข้าวของต่างๆที่ขึ้นราคากันอย่างต่อเนื่องต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าของแพงมัวแต่หาแพะโทษประชาชนโดยอ๋อมสกาวใจได้โพสต์ระบุว่าพอยอดมนุษย์ถูกทุกเรื่องคนละยำเผ็ดเผ็ดฟังแค่เสียงจบเป็นเรื่องตลกร้ายขึ้นราคาสินค้ากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวปัญหาของแพงมัวแต่หาแพะและโทษประชาชนคนขึ้นราคาสินค้ากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวทั้งที่ต้นทุนมันขึ้นมันตลกร้ายตรงที่แม้กระทั่งวันนี้คุณก็ยังโทษประชาชนอีกทั้งที่มันเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ไม่ใช่หาแพะมาเบี่ยงประเด็นคนละยำท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ